ครึ่งผุด
นั่น
นั่นนั่น
ปวก
ว้า
นั่น
นั่นนั่น
นั่น
มาแล้วนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นพวกเขามา
นั่น
ว้าย
วันนั้นเจ๊บ่าวสิมาหาข่อยติสะ
นั่นนั่น
คักหลาย
ตัวไหนตัวไหนเจ๊ตัวไหน
หกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้า
ว้า
รางวัลที่หนึ่ง
เลขเลี่ยงเตือน
งวด
งวดวันที่สิบหกไม่บ่
สิบหกตุลา
ตัวหกตุลาเก้าสองแปดหกเจ็ดห้า
บุย
เก้าสองแปดหกเจ็ดห้า
บุย รางวัลที่หนึ่งตัวนั้น
ใช่
หกตัวพุ่นตัวนี้
หกโตพุ่นอะมันบอก
ตัวไหนก็เจ๊
เก้าสองแปด
ตัว
หกเจ็ดห้า
ตัวต้นมันเก้าสองแปด
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกวันที่สิบหก
อ้อ
รางวัลที่หนึ่งมันบอกมาขึ้นนี่เก้าสองแปด
สองแปดหกเจ็ดห้าโอ้
หกเจ็ดห้า เก้าสองแปดหกเจ็ดห้าเออหก
ฝันได้หกตัวพุ่น
อืม
โตพุ่นอะ
ฟ้
ป้า
คอย
า
ด
ได้มาบอกผู้ใด
แดงใจไว้บ่อีหลีบ่
แดงใจวายจึงครึ่งเหรอ
บุย
ก่อนสะอากับผู้เดียวมั้ง
อุ้ย โอ้
ปาดโท
หกโต
ฝันได้คักแท้เจ๊
จ้านี่ครับ
ขันปูมานี่หกตัวสิมา
รู้มาก
อันอันงวดที่เจ้าได้น่ะ
เลย
เจ้าก็ฝันจังสิบ่ฝันเอาบ่
จ้า ฝันอย่างสี่ละ
บ่ได้มาแต่ทางอื่นเลย
บ่เรียกคอยบ่เอาเฮ็ดเอาดิล่ะฝันเอา
อืม ที่เฮ็ดเอาฝันเอา
มาบอกคอยโลดข้อยก็เสียงเขาสู้ของทุ่มเอาตัว
อืม
จ้า
เออสองตัวหาหนึ่ง
จ้า
แม่นบ่คุณแม่
เออก็ดีเออก็ดีมันตัวอ้า
เอาโศกหมันนะแม่เด้อโศกหมันโศกหมัน
จ้า
จ้า
คิดว่าจังสั่นละหังบ่ทันซื้อดอก
ครับบ่หันซื้ออืมคิด
อืมนั่นสินั่นใกล้มือ
คิดคิด
ว่าจั่งซั้น
อ่า
ซื่อๆ
ครับ
คิดมากในใจไว้แล้วว่าถูกไปเนาะ
จ้า
บาดนี้มาหาทั้งเกวอที่บาดนี้เก
แม่เนาะ เจ๊
จ้า
วอ
อืมลูกค้ามาบ่เดียวลูกค้า
เออลูกค้าเมียมา
อืมเมียมา
เมียมาหาผัวเกิน
เจ๊งวดเนี่ย
หวานหัวดีมาน
วันนี้มัน
อืม
ปูมาบ่
ปูมาปูให้เจเจ็ดหาหัวดิเจ็ดหา
เจ็ดห้า
อืม
สองตัว
จ้า
สามตัวเพิ่นให้บ่เจ๊
ให้
เพิ่นให้ตัวใดจ้า
หกเจ็ดหาหกเจ็ดหา
อืม
หกเจ็ดหารวย
สามตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียววันที่สิบหกเขามาเอาอีกเด้อให้ได้อีกเจ๋งๆเลย
บ่
ที่สิบหก
วันที่
เวลาสามโมง
สิบหก
อืม
เก้าโมง
สามโมงเช้าเขาปล่อยมา
สามโมงเช้าเก้านาฬิกามาโลดเตี้ย
จ้า
มาเอาโค้งสุดท้ายป้าดสุดท้ายอีหลีตัวนี้
ส่งสุดท้าย สุดท้าย เขาปล่อยมาแตะหุ่นเจ๋งๆบางหันปล่อยมาว่าเขาจ่อย
เขาปล่อยมาแต่ใสปล่อยมาทางไกลพุ่นบ่
ว่าแต่หุ่นละ บุกกระโทโลกพุ่นละโทโลกพุ่นละ
อืม
นั่นละเดี๋ยวว่าเขาก็เลยคอยดอกซื้อน้ำก็ถือจ่อยห่าน
อืมสั้นล่ะไป
สร้างวัด
ไปเอาห้องผู้อื่นห้องเจ้าของบ่เอาจ้อย
ของอื่นว่าเขาอืม ตัวเขาว่าเขาดีก็ดีหมดก้อนเขาอยู่หมดว่าเขาจ่อยบ่ได้
อืม
โอ้ยงวดบางหันเหมือนหลายอยู่ล่ะเหมือนที่หาร้อย
บ่ได้ เอาหลายอยู่
อืม
ไม่กันละ
ว่าสิเศร้าว่าสิบ่ว่าสิบ่ซื้อว่าสิเศร้า
ทีเดียว ไม่ได้แก้แค้นไหม ข้าวมันเหียง
อืม
มันได้อยู่
บ่เว้าน้ำหัวมันดอกแต่ดอกว่า
ว่าสิเศร้าแต่ว่าก็เศร้าบ่ได้ดอก
ซื้อ ซื้อตัวนี้มันมาออกเสียดเสียดๆกันนี่ไหม
อืม
อืม
ใกล้ๆกันนี่ไหม
มันดวงวันฮอดแม่เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ถือ
เดี๋ยวมันหัวอืมเดี๋ยว
อืม
อืม เกว่าเราบ่เศร้าจักเจียได้เรานำอยู่ตลอด
อืม เศร้าอย่างเขามัก
อืม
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 เขามัก
แนวมา
มาถึงคนเดียวก็หัวคนหนาจ้ะ
เจ้าถือดูว่าเจ้า
ถูกว่าเด็กเขาสิทิกร้ายป่ะนี่มันมันบากหัวดึงแล้วหัวเด็กสิทิกร้าย
อืม
บางวดว่าหันบ่ถือ
อืม
งวดก้อนนี่ถือบ่
จ้า
งวดนี้ยังสิถือหลายบ่น
มันก็ จ้ามันสองหัวมันถือ
โตได้หั่นเจ้าสิเอาน่ะ
เขาจะเอาอยู่
ท่านได้ว่าละไป มื้อสิมือวันที่สิบหกคน
เราจะเอาเจ็ดหายแล้วไป
เจ้
อืมอายุไปเจ็ดสิบห้าปีแล้วงวดนี้
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ่เจ๊
จ้า
สามตัวตัวใดก็เจ๊ว่าบ้าง
เจ็ดห้า หกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้า
นั่น
เจ็ดห้า
ปูมาบอกว่าจังใดคือสิมักคักแต่เกียรนะ
มากมาตัวนี้มันท่านมาเรียกข่อยมันท่านออกเจ็ดหาตัวอื่นมาออกแล้วมันหันออก
อืม
ยังเจ็ดหามันออกนี่เจ็ดหาหาเจ็ดมันออก
จ้า
อืมเอามันแปดมันหันออกแปด
มาเกว่ามือนี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่
มาเขียนของเจ๊ก่อนบัด
ฟันให้คักๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เขียนเอาเอาว่ารอด
เจ็ดห้าว่าสั่นเม็ดเดียว
ก็ว่าไป ไปไปมาไม่ได้เจ้าว่าผู้เดียวล่ะ
นี่ละก็ยังว่าโชคก็ยังว่า
มาเอาแคนแคนๆเลย
อยากคือคิดทอดไข่ก็คือมาก
อืมคิดฮอดตัว
เต้ละ
นอนก็บ่หลับแต่เมื่อเช้าน่ะ
ย่าจะออกไปแล้วออกแน่เจ้าสีดังที่ได้
ออกหยัง
ออกนี่หรอ
ข่อยบ่รู้จัก
แล้วมันเรื่องนะว่าอะไรบ้างว่าว่า
ข่อยบ่รู้เรื่อง
อันถือเจ้าถือเจ้าเขาก็ตามเจ้ามาเจ้าก็ได้เงินตัว ว่ารู้จักอย่างไรได้ไอ้ฮิมูฮิมาเนี่ย
สิฟังเบิ่ง
เจว่ามักเจ็ดหาคุณแม่เนี่ยมักหนึ่งหารบ่แม่
จ้า
อืม
เอาเจ็ดกับหนึ่งเด้อ
ไปของมัน
อืม
เจ๊
เจ๊ก็เป็นอันเดียวกันละ
อืมเจ็ดห้าหนึ่งห้านี่
งาน
มันละ
สาม
สองจาก
มือนี่มือนี่ได้มาสองคุณ
หนึ่งหาบ่แม่นหนึ่งหาหาหนึ่ง
สองคนแล้ว
หาหนึ่ง
อ่านี่ละเขาเจ้า
นี่หาหนึ่งจ้ะ
หาหนึ่งหนึ่งหาต้อง
เขาเจ้าเขาเจ้ากระดังนี่ย่าย
ต้องกลับ
ก็สิเอากลับพร้อมมันละบนล่างพร้อมมันแล้ว
จ้า
ครับผม
ท่านซื้อ
เขียนลงในนี่นำเลยเจ็ดห้าแล้วก็
บอกเขา เออเฮ็ดน้ำกันละ อืมน้ำกันเออน้ำกัน
ห้าหนึ่ง
อื
ห้าเขาก็อยึดน้ำกันละ
ม
อืม อยู่น้ำกัน
มาน้ำกันแล้ว
ก็จะได้ตามตัวบ้านคุณแม่ คุณแม่หยังก็แม่
เดี๋ยวลงไปกับไม่ได้มาแล้วเออ
นะ
เออนั่นลูกไผ่
เออ เอามา
อ่าอ่าลูกไข่ก็มาพอดี
เจเปิ้ลมาพอดีเจ
เปิดมาพอดี
เย่เปิ้น
เปิ้ล
เอาให้เจ้ามาไว้เขาก็อยู่นี่ละ
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า
มาหาเกวอกับมาพอเกเปิ้นกัน
เอาห้องกันแม่
เออของเราใส่ของแม่ใส่รถกันเออ
ตืมใส่น้ำโหลดเอา
เออของแม่ใส่น้ำกันละเอามันน้ำ
เอา
นี่
กัน
อืม
น้ำกันเขาซื้อนะ
วงกลมให้เล่าสิคุณแม่ซี่
นี่หยัง
แล้วก็ไปให้เกว่าซี่
อืม
จ้าของแม่จะเอาตัวใดจ้า
อืม
เฮ็ดอีหยังแม่บ่รู้จักบ่
ของแม่ตัวนี้
อืม
รู้เรื่อง
ของแม่ก็เฮ็ดไปโลดเถอะ
มา มาทาย
อืม
ถ้าดัง
เลขไปให้
มาทาย
FC เพิ่นตัวแม่
เอฟซีให้เบิ่ง
อืม
ทายไปถือเจ้ากันนั่นเขาก็นำจะมาตัว
แม่มาตลาดน้ำหมดเลยก็พอนี่
มา
ผ่านมาบ่บ่ได้แวะ
เขาอยู่
บ่มีพ้นอยู่
อ่าบ่มีคนอยู่
อันเจ้าของเราเอา
มีคนอยู่
จ้ะ
เจ้าออกของเจ้าของคอยของไผของมัน
บ่มีคนอยู่
เขาเจ้าถือเขาก็ดังเจ้าก็ดังตัวนี้
อืม เอาเกว่าปะทะคุณแม่หยังกับแม่
นี่มาริวัน
แม่มารีวัน
บ่บ่บ่แม่
ว่าไหนสัตว์
บ่ไปตัว
ว่าไหนว่าไหน
แม่บับซื้อเล่น
เออเก็บับแม่บับเริ่มเนาะ
โอ้ยแม่บับ
อืม
ไอ้นี่ผู้ใหญ่ละ
เรื่องหอดเสื้อกันเนาะ
เออแม่บับเริ่มแม่ป้าผ้า
อยู่น้ำกันยังลืมเสื้อกันอยู่ตัวนี้
แม่บับ
เริ่มกันแต่พอมาหาจะเหีย
อืมเฮ็ดอีหยังแม่บ่รู้เรื่องเดินี่
อืม
อืม
เนี่ยรู้ยังหิมะยังไม่ว่าได้ไปเสียว่าใส่กี่ก่อย
อืม
บ่เคยเฮ็ดแหม
ไปผ้าเทกันให้เราไปยัง
อืมเจว่าเราพาเฮ็ดดอก
บ่ให้เฮ็ดดอกแม่บ่ให้เฮ็ดดอกนี่นี่หมู่
อยู่ที่ซื้อล่ะ
ให้เฮาแก่ความฝันซื่อ
ลูกเฮ็ดแล้วนี่
แจกเพื่อฝันนี่ซื้อที่ญาติเนี่ย
อืม
ถ้าบ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังว่าซั่น
เออ
อืม
ๆเพิ่นเป็นนั่นแม่กับพ่อเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
อืม
ยูซูเปอร์ว่าไทยเขานี่
อืมคนติดตามเพิ่นหลายตัว
ติดตามไลฟ์เขาติดตามไลฟ์เขาก็ได้เงินได้ทอง
อืม
ถ้าเฮาบอกเลขถือ PPFC เพิ่นก็ติดตาม
อันเจ้า เจ้าถือเจ้าก็ได้เงิน แล้วเอาเงินมาให้เจ้า
เพิ่นก็มาติดตามเฮา
อืม
เพิ่นก็ติดตาม
หั่นล่ะ
อืม
เฮา
คือเพิ่นติดตามเจวอ
ถ้อยที่ถ้อยอาศัย
อืม
เจวอนี่เราดังดิแม่
มันเป็นหยังจะมันดัง
อืม
ก็ดังทั่วโลกคนตัว
เราบอกเลขถูก
เดี๋ยวว่ารู้จัก
อ่าตัวเลขเกินเขียนเร็วๆอืม
เอ้าทาอยู่บ่ได้นี่
ทาแล้วเนาะคน
เด้
เวลาได้เวลายกเหรอ
แต่
ไม่ได้ยกแล้ว
พอทายแล้วบ่
ทายแล้วดิ
มาทาย
ทายไปรอบนึงแล้วบ่
นี่นี่กำลังทายอยู่เดี๋ยวนี้
มันก็จะทายละนางมันก็จะ
เออ
กำลังทายอยู่
ทายละเลยบอกเด็ก
อืม
นี่เอาเจ๊
เราไป เนี่ย
เอาทายเลยทาย
เอา
หกเจ็ดหายละนาง
เลยนั่ง
แม่น
อ่า
หางเจ็ดหาเจ็ดหัน
บ่
ปินออกมาป่ะเนี่ย
เนี่ยหางเกบับตัวนี้
อืม
เจบับน้ำ
หางเกบับหาหนึ่งหนึ่งหา
จีว่าปะทะแม่บับบ่
อืม
เออถ้าไม่
อืม
อืมว่าถ้า
บับไปที่ดัง
แม่น
แม่บับ
ก็กัน
อืม
ถึงไปแข้งเขาเตะ
เลขตัวเดียวกันตัว
ตัว
นั่นน่ะ
หั่นน่ะ
เดียวกันเลยได้นะ
แม่น ผู้หนึ่งเจ็ดห้าผู้หนึ่งหนึ่งห้า
อืม
เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันติ
แมนจ้ะ
อืมเจ๊ก็นึกว่าตัวเดียวกันนี่ได้
หั่นล่ะพอดีกับกราฟให้ PPFC เฮาโหลด
ก็เข้ากันตัว
อืม
เอฟซีเขาก็กระโดดตัว
อืม
จ้ะ
เอาบ่ได้วงกลมให้เลย เจ๊เจ๊อย่าบังหนาไรมันบ่สวยเอาลงกำตำนั่นละใส่ใส่กว่าตัวใดกว่าเจ๊ตัวที่ซื้อหนักๆจัดเจ๋งๆน่ะ
อืมอืมจ้า นี่เด้ฮังเกจะซื้อนักเห็นเด้หกเจ็ดห้าเนี่ยสามตัวดิหกเจ็ดห้า
อืม
อืม
ห้าหกเจ็ดกับเรียกกันนี่ละกับที่ได้นี่ตัวร้อยคุณร้อยพันคุณพันเจ้าก็ได้เงินทันตัว
ค่ะ
อื
ป้า
ท่านเจ้า
ดโถู
ม
ฉลาด
อืม
จัดหลายปานนั่นบ่เจ๊
มาแท้ๆแล้วเนาะงวดนี้
ดวงมาก พันคุณพันก็ได้รถปิกอัพขี่ทันตัว
อันหนึ่งหานเด้เจ๊เลขผู้ใด
ยังหาเลขเจบับนี่นี่เลขหาเจบับ
ใส่เจบับน่ะ
เลขแม่บับเด้อ
เอาเจบับนั่งอยู่นี่บ่
เจบับ เออแล้วเก็บขาป้าน
นี่เก็บับ
อ๋อ
เก็บับเราผู้งามเลยดิ
เจบับนั่งเก็บปลาป้าน่ะ
อ๋อ ก็เลยอยู่น้ำกันก็เลย
คนจะ คนจะสวยมาเล่นนับกัน
ก็เลยเอาเลขไว้กระดาษเดียวกันบ่
เออเล่าเรียกว่าให้เอานั่น
มาอั่นซื้อแตงโมจ้ะมาแตง
เอาไปทำบุญมาก
อืม
มาซื้อแตงโม
โอ้มาซื้อแตงโม
จ้า
เตี๋ยวโม่เลยวอ
ตัวใดก็เก้พันคูณพันน่ะนะ
นี่ละหกเจ็ดห้านี่ละ
หกเกตห้า
เจ็ดห้าห้าเจ็ดทั้งข่อย
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย
อืมพันคูณพัน
ทางเจบัสกันนี่สิบห้าห้าสิบเอ็ดเจบับ
นั่นของคุณแม่บับหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ
เนี่ย ยา
นะครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ตัวเดียวของคุณแม่บับ
ครับผม
หนึ่งห้าตัวเดียว
เอา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม